คนที่คุณคุยอยู่ตอนนี้นะ เขาฝากมาบอกคุณว่า คิดถึงมากนะ อยากคุยด้วยเหลือเกิน ขอโทษนะที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่ดีหรือไม่สบายใจในหลายๆเรื่องหรือบางครั้งบางทีขอโทษกับทีท่าท่าทีหรือความเป็นเขาด้วยที่มันอาจจะดูนิ่งเฉยดูเงียบเฉยจนทำให้คุณ เก็บเอาไปคิดมากวิตกกังวลหรือไม่สบายใจ แล้วก็ขอโทษด้วยถ้าเกิดว่าเขาทำให้มันมีสถานการณ์อะไรที่ทำให้คุณคิดมากวิตกกังวลหรือไม่สบายใจอะไรก็แล้วแต่ แต่สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณหรือข้อความที่เขาอยากจะฝากบอกกับคุณตอนนี้ก็คือว่า เขาคิดถึงคุณมากนะ เขารักและรู้สึกดีๆกับคุณมากนะ คุณคือคนเดียวที่ทำให้เขารู้สึกคิดถึงมากมายขนาดนี้ อยากจะคุยกับคุณอยู่ตลอดเวลาอยากจะเจอหน้าอยากจะเห็นหน้า อยากจะเจอกันทุกวินาทีอยากจะเห็นหน้าคุณคนดีของเขาเนี่ย ตลอดเวลา และเขาห่วงคุณมากนะเขาแคร์คุณมากนะ เขาอยากจะทำให้คุณ happy มีความสุขมากๆนะแต่อาจจะด้วยสถานการณ์อะไรหลายสิ่งหลายอย่างหรือข้อจำกัดในบางเรื่องเขาอาจจะทำอะไรมากไม่ได้หรือเขาอาจจะ ยังไม่สามารถทำให้คุณมีความสุขได้มากในช่วงเวลานี้ แต่ต้องบอกเลยเขาตั้งใจนะ และเขากำลังพยายามที่จะทำให้คุณเป็นคนที่มีความสุขที่สุดที่มีเขาอยู่ เขากำลังพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุดเพื่อคุณอยู่นะ นี่คือข้อความหรือสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารอยากจะบอกกับคุณ นะแล้วก็ฝากมาบอกคุณให้คุณรับรู้ด้วยว่า เขาจริงจังเขาตั้งใจ และเขามีความรู้สึกห่วงใยคุณนะเขาแคร์คุณนะ ถึงเขาจะนิ่งบ้างเงียบบ้างเฉยบ้างขอโทษด้วยกับทีท่าที่มันอาจจะดูแบบ ทำให้คุณไม่สบายใจ ที่ผ่านมา แต่ลึกๆในใจแล้วต้องบอกเลยว่าเขาแคร์คุณมากนะแล้วกำลังพยายามทุกทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณมีความสุขมากที่สุด และตอนนี้เขาอยากจะบอกคุณว่าเขาคิดถึงคุณมากๆนะคะ เนาะ ใครและคุณนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะหรือถ้าเกิดคุณอยากจะใช้ข้อความนี้สื่อสารไปบอกเขาก็แชร์คลิปนี้ไปบอกเขาได้เลยนะคะเนาะว่าคุณคิดถึงเขามากแค่ไหนนะคะ